สวัสดีครับ ช่องบ่าวเดช เจ โอ ทู Official นะครับ ตอนนี้มาถึงหน้างานแล้วครับ วันนี้งานฟรีนะฮะ เป็นดินทรายครับ
สินค้าได้ฟรีภายใน
กว้างขวางมากนะครับ
คุ้มแล้วก็ปลอดภัย แอปก็ใช้งานสะดวกมากๆ
กว้างขวางมาก
ได้ของเร็วอีกต่างหาก ใครที่ชอบ
กว้างขวางมาก เป็นดินทรายครับ เป็นงานบวชนะฮะ ตอนนี้เวทีได้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว เหลือชั้นบนนะครับ เวที ลำโพงขึ้นด้านหนึ่งแล้วครับ ลำโพงขึ้นไปด้านหนึ่งแล้ว นี่นะครับ ร้านคงร้านค้าเข้ามาอยู่ข้างในหมด ส่วนหนึ่งข้างนอกส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นงานบวชนะครับ ล้อมรั้วนะฮะ ถ้าใครมีทะเลาะวิวาท ห้าแสนครับ เขาติดป้ายไว้นะฮะ อยู่ในป่ากลางไร่อ้อยนะครับ ตอนนี้เราตามลูกสาวมาถึงนี่เราจะตามลูกสาวมาอีกสองวันนะครับ สองวัน อ่า เพื่อดูลูกสาวนะฮะ อยู่ที่อำเภอบ้านเหลื่อมนะครับ วัดโนนตาเซียนนะ บ้านโนนตาเซียน จังหวัดนครราชสีมาครับ พรุ่งนี้นั่งงานอีกร้อยยี่สิบโลครับ อีกร้อยยี่สิบโล ตอนนี้เวที ไปถึงไหนแล้วนะครับ มาดูนะฮะ ไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้เวที เวทีขึ้นไปถึงข้างบนแล้วครับ อ้าว มาเป็นกำลังใจให้ถึงไหนแล้ว โอ้ เดินทางมา โอ้ อ้าว โอเค เป็นกำลังใจให้วันนี้แสดงสามทุ่มเนาะ อุตส่าห์อุตส่าห์ตามมาจากเพชรบูรณ์นั่นนะมาเป็นกำลังใจให้อีกแล้วเนี่ย อ่าเป็นกำลังใจให้นะครับทีมเวที ชั้นนักดนตรีจะเสร็จแล้วนะครับ เหลือชั้นบน เหลือหน่อยเดียว เป็นไงเฉลียว มาเป็นกำลังใจให้เด้อ สู้สู้ ข้างหลังกว้างขวางครับ ข้างหลังกว้างขวาง ข้างหน้าก็กว้างขวาง เอามาเป็นกำลังใจให้ทีมประดับ ยังไม่ถึงคิวเหรอ ถึงคิวยัง สู้สู้สู้ลูกเดียว ยังไม่ถึงคิวเหรอ เมื่อคืนได้นอนเปล่าได้นอน มาจากนู่นกี่โลเนี่ยวันเนี้ย ถึงร้อยโลไหมหรือสองร้อย โอ้พรุ่งนี้ร้อยยี่สิบไม่ไกลเท่าไหร่ เมื่อกี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว นี่ครับบริเวณรอบๆข้างดินพื้นดินเป็นดินทรายอย่างนี้นะครับ ดินทรายอย่างนี้นะครับ ใกล้แล้วล่ะครับ ล้อมรั้วหมดนะฮะ ทีม เอ็ม ร้อยห้าสิบมาครับวันนี้ รู้สึกจะมาสองคัน ทีม เอ็ม ร้อยห้าสิบมา สองคันนะครับเห็นวิ่งมาอยู่ ทีม เอ็ม ร้อยห้าสิบมาครับนี่ แต่ละทีมก็เตรียมทำงานแล้วนะฮะ เวทีก็ใกล้แล้วล่ะฮะใกล้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวประดับขึ้น เดี๋ยวประดับขึ้นนะครับ อันนี้เขาล้อมรั้ว ต้องล้อมรั้วเพราะอะไร เพราะกันคนตีกันนะครับ วันนี้เป็นงานบวชครับงานฟรี คาดว่าคนจะอายะ ที่อายะเหมือนเดิมครับ พี่น้องมากันนะใครอยู่บ้านใกล้เรือนเคียง ที่อำเภอบ้านเหลื่อมนะ วัดโนนตาลเซียน มาเลยครับพี่น้อง งานบวชบ้านเจ้าภาพก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละได้ยินเสียงอยู่นะครับ มาแล้ว ฟูศาสตร์มาแล้วครับ <laughs> ปู ปูได้ยัง ศาสตร์ปูได้ยัง มาแล้วมาคอยปูศาสตร์แล้วครับ ปูปูยังไม่ได้มันจะจมขี้ดิน โน่นน่ะเดินไปหลังรถ ปู เอา ไม่ปูก่อนเขาจะปูก่อนเด้อ ปูได้แต่จะมันจะจมขี้ดิน เพราะรถเหยียบหลายคัน มาปูสาดยังไม่ได้ครับจะจมขี้ดินเป็นดินทราย ครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ